สวัสดีครับ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ สิบห้า นะครับเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาดูอ้อยนะครับ ซึ่งเป็นอ้อยสุพรรณบุรี ห้าสิบ เนาะนะครับ ตอนนี้ก็ อายุนะครับ เกือบจะเข้า ห้า เดือนแล้วครับท่านผู้ชมนะครับ ก็เหลืออีกไม่กี่วันเนาะนะครับ เจ็ดแปด วันนะครับ ก็จะครบ ห้า เดือนนะครับ พอดีนะครับ ก็ วันนี้ก็ตั้งใจจะมาเล่าเนาะว่า นับจากนะครับที่เราปลูกอ้อยมานะครับ เรา พบเจอปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างเนาะนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้ร่วมกันนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับ โดยเฉพาะเกษตรกรมือใหม่เนาะที่กำลังปลูกอ้อยนะครับ ว่า ต่อไปนี้นะครับ สิ่งที่ท่านกำลังลงมือทำก็คือการปลูกอ้อยเนี่ยนะครับ สิ่งที่ นะครับท่านจะต้องนะครับพบเจอนะครับก็คือนะครับหนึ่งละนะครับ ก็คือเรื่องหนอนเนาะ นะครับ ก็เป็นหนอนหนอนกอนะท่านผู้ชมนะครับ ที่เกิดจากผีเสื้อกลางคืนเนาะที่เขามาวาง วางไข่นะครับ หลังจากนั้นก็ ก็จะฟักตัวเป็นหนอนเนาะนะครับ ช่วงแรกนะครับที่เราปลูกอ้อยเนาะนะครับ ช่วง สองสาม เดือนแรกเนาะนะครับ เขามักจะมาเจาะนะครับ บริเวณยอดอ่อนของอ้อยเนาะนะครับ คำว่าเจาะก็หมายความว่าเขาจินจินใบก่อนนะครับ จินใบทีนี้ก็ค่อยลามลงไปแล้วก็ลงไปเจาะตรงบริเวณส่วนโคนยอดอ่อนเนาะ ก็ทำให้อ้อยล้าง นะครับ ไม่ค่อยเจริญเติบโตเท่าที่ควรเนาะนะครับ นะครับ ก็คือปัญหาอย่างแรกเนาะ อย่างที่สองก็คือนะครับ พอพูดถึงเรื่อง นะครับหนอนนะครับ ก็ก็ก็เล่าต่อเลยเนาะนะครับ พออ้อยย่างเข้านะครับ เดือนที่ ที่สี่ที่ห้าเนี่ยครับ ก็มักจะพบเจอครับ ทีนี้นะครับ ลักษณะการเข้าทำลายของหนอนเนี่ย นะครับ เขาจะไม่เล่นงานนะครับ หรือว่าเขาจะไม่เจาะ ตรงบริเวณยอดแล้วนะครับ เขาจะมาเจาะตรงบริเวณนะครับ นี่ครับ ตรงบริเวณ นะครับป้องอ้อยที่อ่อนๆนี่นะนะครับ โดยเฉพาะบริเวณกาบนะครับ ช่วงช่วงข้อของเขาเลยเลย เลยข้อของเขาขึ้นไป เขาจะมาเจาะบริเวณนี้นะครับ ท่านผู้ชมนะครับ นะครับ เพราะว่าช่วงส่วนนี้เนาะมันเป็นส่วนที่อ่อนเนาะ นะครับ เนื้อเยื่อบริเวณนี้มันค่อนข้างอ่อนนะครับ การเข้าทำลายนะครับ ของเขาก็ทำลายได้ง่ายนะครับ ก็ก็คือลักษณะผีเสื้อนะครับมาเกาะแล้วก็ แทงเหล็กเหล็กแหลมนะเหล็กแหลมที่ ที่อยู่ใต้ตูดของเขาเนาะแทงลงไปแล้วก็ หลังจากนั้นก็วางไข่ตามนะครับ ก็เกิดเป็นตัวตัวหนอนเนาะนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องหนอนเนาะนะครับ เท่าที่ผมสังเกตนะ มันจะมีอยู่ประมาณสองช่วงนะครับเออสองลักษณะที่ที่เขาเข้าทำลายเนาะก็คือส่วนยอดแล้วก็ส่วนที่ ในส่วนที่เป็นปล้องนะปล้องอ่อนของเขาเนี่ยครับส่วนที่เขาเข้าทำลายเนาะในลักษณะที่สองนะครับ ปัญหาข้อที่สามก็คือเรื่องนะครับพออ้อยนะครับเข้า ช่วงเดือนที่สามท่านผู้ชม เดือนที่สามเดือนที่สี่นี่แหละนะครับเราจะเห็นนะครับ ลำอ้อยบางบางลำเนาะนะครับก็จะมี รอยแตกนะครับอย่างนี้ครับ รอยแตกนะครับนี่นะครับบริเวณลำของเขาเนาะนะครับ อันนี้ก็พอจะสันนิษฐานได้ว่ามันน่าจะเกิดจาก นะครับเขาอิ่มน้ำเนาะนะครับ เกิดอาการอิ่มน้ำ หรือรับน้ำเร็วจนเกินไปเนาะนะครับ ทีนี้แล้วแล้วก็ส่วนนี้ก็อาจจะมีส่วนก็คือผนังเขาเรียกว่าผนังของเขาค่อนข้างบางเนาะนะครับบางลำนะท่านผู้ชม นะครับ ก็เป็นสาเหตุทำให้ ส่วนของ ลำเขาส่วนป้องของเขานะครับแตกเนาะนะครับ แต่ว่าลักษณะการแตกของเขาจะส่วนมากที่ผมสังเกตนะท่านผู้ชมถ้าเขาแตก แตกบริเวณข้อนี้เนาะ นะครับข้อนี้เขาจะไม่แตกนะท่านผู้ชม เขาจะไปแตกข้อที่สามถัดไปเนาะ ส่วนใหญ่นะครับ แต่ก็มีนะครับแตกต่อกันก็มีนะครับลักษณะแตกเป็นรอยรอยลึกเนาะ นะครับอันนี้คือปัญหาข้อที่สามเนาะ ปัญหาข้อที่สี่ก็คือเรื่อง เรื่องใบอ้อยเนาะคล้ายๆขออนุญาตลุกนะครับพอดีปวดเข่า นะครับก็คือลักษณะของ ของใบอ้อยนะครับมันจะ มันคล้ายๆเป็นราสนิมเนาะเขาเรียกว่าราสนิมแดงนะครับ นะครับ เขาจะเกิด นี่ฮะ เป็นคล้ายๆเป็นสนิมนะครับเขาจะเกิดตรง ที่เห็นตอนนี้ก็คือเกิดตรงบริเวณ ก้านใบเนาะนะครับไอ้ส่วนกลางไอ้ส่วนกลาง นะครับเป็นก้านใบเนาะนะครับ นี่ฮะ ครับ ถ้าราสนิมแดงพวกนี้นะครับก็ ถ้าคนที่เขาปลูกอ้อยจำนวนมากเนาะเขาคงจะใช้วิธีพ่นสารเคมีเนาะ แต่ผมปลูกลักษณะเป็น อ้อยปลอดภัยนะครับอ้อยปลอดสารก็คือ นะครับผมปลูกเนี่ยบริเวณหญ้าแถวๆบริเวณพื้นที่ปลูกเนี่ยผมจะไม่ใช้ยาฆ่าหญ้านะแล้วก็อีกอย่างผมไม่ใช้ปุ๋ยเคมีนะ นะครับ แต่ถามว่าผมปลูกแบบอินทรีย์เลยไหมไม่นะครับเพราะว่า พื้นที่ของผมเนี่ยมัน มันไม่มีนะครับเขาเรียกว่าระดับชั้นไม้เนาะที่เป็นชั้นเป็นชั้นเพื่อ กรองเอาไม่ให้พวกสารเคมีอะไรต่างๆเนี่ยหลุดลอดเข้ามาเนาะ นะครับ ก็ก็ถือว่าเป็นการปลูกปลูกปลูกอ้อยปลอดภัยนะครับท่านผู้ชมหรือว่าปลอดสารนะครับ เพราะว่าปุ๋ยปุ๋ยทางดินที่ผมใส่ก็เป็นนะครับปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักนะครับปุ๋ยชีวภาพนะครับใส่เนาะ นะครับก็มีน้ำหมักมานะครับก็เอามาเสริมนะครับเอามาราดรดนะครับ ก็ดูแลกันไปครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ อย่างแรกก็คือหนอนเนาะอย่างที่สองก็คือลักษณะ ลำป้องแตกเนาะอย่างที่สามก็คือ นะครับโรคราสนิมเนาะอย่างที่สี่ก็คืออะไรท่านผู้ชมนะครับก็คือเกิดจากน่าจะเกิดจากเรานี่แหละก็คือลักษณะเราเราลอกกาบเนาะ นะครับ ก็คือลักษณะปุ่มตาของเขาเนี่ยครับค่อนข้างจะแตก ตาเร็วเนาะ แล้วก็แตกหน่อข้างได้เร็วนะครับผมเห็นหลายหลายต้นแล้วที่ผมถ่ายนะครับเคยเคยถ่ายคลิปวิดีโอลงอยู่นะครับ ปัญหาที่เกิดจาก ตาอ้อยแตกข้างนะครับมันเกิดจากอะไรเนาะนะครับ นะครับก็ก็น่าจะเกิดจากการลอกกาบนะครับท่านผู้ชมนะครับ ปัญหาข้อที่ห้าที่เห็นเนาะ นะครับก็คือเรื่องแสงนะท่านผู้ชมนะครับเรื่องแสงนะครับ พยายามปลูกอ้อยไปตามแสงตะวันเนาะก็คือปลูกไปในทางทิศ นะครับตามทิศตะวันนะครับ ออกลงไปหาตกนะครับไปตามแนวแสงตะวันเนาะนะครับแล้วก็ บริเวณปลูกนะครับพยายามให้เป็นที่โล่งแจ้งเนาะนะครับผม นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ นะครับ ฝากนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับในการทำคลิปต่อไปเนาะ นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ